สื่อดังจาก Sky Sport นะโอ้โห รายงานนะบอกว่าเชลซีกำลังให้ความสนใจแนวรับวัย สามสิบ ปีของนาโปลีอย่างคาริดูคูลิบาลี รายงานข่าวจาก Sky Sport นะผมโอ้โห รายงานเองนะบอกว่าเชลซีนะผมกำลังที่จะตามล่าลายเซ็นของคูลิบาลีนะหวังที่จะมาแทนรูดิเกอร์นะที่ไปซบมาดริดเรียบร้อยนะครับมาเทโอโมเรโตนะผมนักข่าวเจ้าดังนะผมระบุเองนะว่าเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยกำลังที่จะสนใจดึงตัวของคาริดูคูลิบาลีนะครับกองหลังของนาโปลีเนี่ยแล้วก็เป็นทีมชาติเซเนกัลด้วยนะมาร่วมทีม โดยต้นสังกัดนะครับตั้งราคานักเตะไว้ที่โอ้โห ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะเจ้าตัวก็อายุ สามสิบ แล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์มากกว่านะครับอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับทั้งนี้ยังมีทางด้านของบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมอื่นๆกำลังให้ความสนใจเช่นกันนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.